ยิงแอดช่วงเทศกาลต้องทำอย่างไร วันนี้นะครับผมอยากจะมาแชร์นะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรถ้า ยิงแอดช่วงเทศกาลนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าเทศกาลโดยเฉพาะวันหยุดยาวนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ธันวา นะครับ ซึ่งนะครับเป็นช่วงวันหยุดยาวพอดีนะครับ แอดของผมเนี่ยเริ่มดาวลงมาเรื่อยๆนะทุกคนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นครั้งที่สองที่รู้สึกว่าถ้าวันหยุดยาวเมื่อไหร่ แอดจะเริ่มวิ่งแต่คนทักแต่ไม่ซื้อนะครับ มีคนทักเยอะมากนะครับ ทักเยอะทักเก่งแต่ว่าไม่ซื้อเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่พอผมเจอปุ๊บนะครับ คือผมเองมีประสบการณ์นะครับ ผมก็ลดแม็กซิมัมนะครับของงบประมาณในการยิงแอดนะครับ เช่นผมยิงวันละ สิบ แคมเปญ แคมเปญวันละพันก็เป็นหมื่นใช่ไหมครับ ผมก็จะลดเหลือแค่ สองพัน หรือถ้ายิงวันละ สิบ แคมเปญ แคมเปญละร้อย ผมจะเหลือแค่ สอง แคมเปญ เพื่อให้แอดได้เดินต่อเนื่อง เพื่อให้คนได้รู้ว่าเฮ้ยไม่ว่าเทศกาลวันหยุดหรือวันธรรมดาเราก็ทำงานนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครที่ยิงแอดช่วงเทศกาลนะครับ ระวังให้ดีนะครับ อย่าปล่อยนะครับ เราจะต้องเฝ้าดูค่าสถิติค่าแอดนะครับ อย่างน้อยนะครับ ครึ่งวันครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่ได้ผลนะครับ ก็ให้ปิดก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดอีกนะครับ แต่ผมผมจะใช้ตัวที่ดีที่สุดนะครับ เปิดเลี้ยงไปก่อนนะครับ เปิดเลี้ยงแอดไปก่อนนะครับ อย่างช่วงนี้ผมก็เปิดไปสามตัวแค่นั้นนะครับ จากที่เปิดเป็นสิบตัวนะครับ ก็อยากจะเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนเอาเงินไปละลายกับการยิงแอดในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนะครับ แน่นอนนะครับว่าวันหยุดยาวเนี่ยใครก็อยากจะพักผ่อน ใครก็ไม่มีอารมณ์อยากจะไปซื้อของนะครับ เราต้องเข้าใจพฤติกรรมของคนซะก่อนนะครับ ถ้าเราเข้าใจพฤติกรรมของคนแล้วเราก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็ปรับแก้ไขแอดของเราให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าผมปิดและผมเปิดไว้แค่กี่ตัวนะครับ แป๊บนะครับ อ่านะครับ นี่เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ อ่า ซูมก่อนนะ อ่านะครับ ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับว่าแอดตัวแอดสามตัวของผมวิ่งค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ข้อความนะครับ อันนี้คือเราตั้งเราเองนะ เราจำของเราเองนะครับ ต้นทุนต่อการซื้อนะครับ ผมไม่เคยสอนให้ใครดูต้นทุนต่อทักนะครับ อันนี้คือต่อซื้อนะครับ ใครที่ยังยิงแอดดูต้นทุนต่อทักนะครับ มาเรียนคอร์สตัวต่อตัวกับผมด่วนเลยนะครับ ไม่งั้นคุณจะเสียเงินค่าแอดอีกเยอะมากนะครับ ดูนะครับ ทัก สิบสี่ ซื้อ สิบเอ็ด นะครับ คุณอยากได้ไหมครับ ทัก หกสิบห้า ซื้อ หกสิบ นะครับ ทัก เจ็ดสิบเจ็ด ซื้อ แปดสิบเก้า นะครับ อันนี้เกิดการซื้อซ้ำนะครับ ผมทำอย่างไรนะครับ อยากรู้นะครับ อยากรู้ทักมานะครับ ก็ฝากนะครับ นี่ไหมครับ ผมลดหมดเลยนะครับ ตัวนี้ผมปิดครับ ไอ้ไหนยังไม่ดีปิดนะครับ เหลือแค่ตัวดีๆเปิดไว้ในช่วงเทศกาลเลี้ยงไข่ไปก่อนนะครับ แล้วพอพ้นเทศกาลแล้วค่อยอัดงบต่อนะครับ ทุกคนก็ฝากไว้นะครับ การยิงแอดอะมันคือการบริหารจัดการนะครับ มันไม่ใช่แค่กดปุ่มยิงแล้วก็ถูกต้องนะครับ การยิงแอดสำคัญที่สุดคือเราต้องบริหารจัดการเป็น แต่ถ้าเราบริหารจัดการเป็นต้องขึ้นอยู่กับเราอ่านค่าแอดเป็นหรือเปล่า เราสามารถประเมินสถานการณ์ในการยิงแอดเป็นหรือเปล่า ถ้าเราประเมินแอดไม่เป็นนะครับ ตายนะครับ เราจะเสียเยอะมากนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใครยิงแอดแล้วยังไม่เป็นมรรคเป็นผลนะครับ ยังไม่ดีพอนะครับ สนใจนะครับ ก็ทักมาทางเพจได้นะครับ หรือทางไลน์ก็ได้นะครับ เป็นคอร์สสองตัวนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์ แล้วก็คอร์สตัวต่อตัวนะครับ คอร์สออนไลน์น่าจะภายในสิ้นปีนี้นะครับ แต่ว่าคอร์สออนไลน์ของเดือนมกรายังว่างนะครับ ส่วนธันวานี่เต็มนะครับ ก็เรียนแบบอัดแน่นมาก รู้ทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ